เรียนเชิญเลยครับเก้าอี้ด้านหน้ายังว่างนะครับยังเหลืออีกเยอะเลย นะครับ ด้านหน้าบัตร 2,500 เลยครับเชิญเลยยังว่างอยู่ต้อนรับทุกท่านนะครับ
ท่าน เจ็ด ทับชิดนะครับสสเขต1นะครับ
งานนะครับซึ่งทีม ท่านที่3ครับนายจอมศักดิ์ภูติรัตน์นะครับที่ปรึกษานะครับนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรครับ นอกจากนั้นท่านที่2ครับนางปริณีสถาพรจตุรวิทย์ครับผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานครับ ท่านที่3นะครับนางอภิชยาชูเชิดนะครับหัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรักษาการผอ.กองสาธารณสุขครับ
ยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างยิ่ง ท่านอุตส่าห์มาไกลถึงภูเก็ต มาเยี่ยมจันทบุรีซึ่งอยู่ภาคตะวันออก เกือบจะสุดชายแดน นะครับ เมืองภูเก็ตเป็นเมืองที่มี พูดง่ายๆชาวบ้านก็เป็นคนรวย มีเงินเยอะเศรษฐกิจในประเทศไทยก็ยกให้ภูเก็ต นะครับ จังหวัดจันทบุรี ยังถึงแม้ว่าจะมีเพชรมีพลอย แต่ภูเก็ตก็ยังมีไข่มุกนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวกันมากมาย
มีพื้นที่ห้ากว่าใช่ไหม แสดงว่าพื้นที่ของท่านมีประชากรแน่นกว่าของผม นะครับ ก็พวกเรายินดีต้อนรับท่าน นะครับท่านมีข้อใดสงสัยจะถามก็
ภาคเดียวคนบ้านเดียวกับผม ครับผมรู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งและขออนุญาตท่าน แรงตายนะครับ ครับเพื่อความเป็นกันเองนะครับ ผมจอมศักดิ์ ภูติราครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาอยู่จันทบุรี20 กว่าปีแล้วครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจอย่างยิ่งเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ พี่น้องจากแดนไกลครับจาก ภูเก็ต แห่งอันดามันครับ ไม่ใช่ เปล่งประกายเฉพาะในประเทศในเมืองไทยเท่านั้นแต่ประกาศไปทั่วโลก ชั่วโมงนี้ปัจจุบันนี้ นักท่องเที่ยว ต่างๆมานานาชาติมาเมืองภูเก็ตมากมายทั้งใน
เทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะคะท่านที่ปรึกษานะคะรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองจันทนิมิตรทุกท่านนะคะซึ่งวันนี้เทศบาลตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตนะคะเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาศึกษาดูงานที่เทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะคะแล้วก็ ทางท่านเนี่ยให้เกียรตินะคะต้อนรับกับคณะศึกษาดูงานของเราเนี่ยอย่างดีมากเลยนะคะก็เรา ก่อนอื่นนะคะคุณศักดิ์กมลขันวิไลกุลค่ะท่านรองประธานสภาค่ะ ท่านที่3คุณเอกพลหาทรัพย์นะคะท่านเลขานุการสภาเทศบาลค่ะ ท่านที่4นะคะสมาชิกสภาเทศบาลนะคะท่านวิโรจน์ยุกุลธรค่ะ ท่านที่5ค่ะท่านสมพรโสธิรวราภรณ์ค่ะ ท่านที่ 6 นะคะ ท่านวรวุฒิการเกตค่ะ ท่านที่ 7 ค่ะ ท่านประภาสแสงจันทร์ค่ะ ท่านที่ 8 ค่ะ ท่านธนเดชแซ่อ่องค่ะ ท่านที่ 9 นะคะ ท่านสุพันธ์สง่าพลค่ะ ท่านที่ 10 ค่ะ ท่านเลิศชัยขวัญนินนะคะ แล้วก็ท่านสิริชัยบรรณรักษ์ค่ะ ท่านรองปลัดเทศบาลตำบลวิชิตค่ะ ท่านปรี
มีวัดเทพนิมิตร อยู่ติดกับเทศบาล เพราะว่าเป็นที่รู้จักของคนตำบลวิชิตทุกคนนะครับ วันนี้พวกเรามาที่นี่ 200 กว่าท่าน ก็ได้รับความ กรุณาจากท่านรองนายก และก็หัวหน้าส่วนทุกท่านตลอดจนพนักงานของเทศบาลนะครับ ให้การต้อนรับพวกเรานะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ ผมก็กราบเรียนให้ท่านทราบนิดนึงว่าพื้นที่ของตำบลวิชิตนั้นในภาพของพอสังเขปคือว่า เรามี
วันนี้ตื่นเต้นครับได้ต้อนรับคนใต้นะครับ ผมพูดไม่ชัดจริงๆนะครับภาษาใต้ ภาษากลางผมยังคนใต้รอยยิ้มหวานมากเลยนะครับ ระวังอย่างยิ่งว่าต้องมาเยือนเราอีกเช่นเคยนะครับ